แหม
ลามาเบิ่งตัวอีหยังนี่เร็วๆ
ผัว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  ผัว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 
อีนี่ก็ห่วงแต่เซิง
ผัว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 
ห้องหาแต่ผัวอีหานี่ก็ได้
บ่แม่นเขาห้องใส่เจ้าของบ่น้อ
รักแม่มันแล้ว
อีแม่
ฮะ
ไงว่าจะพากับพวกลูกไปแอวเมืองเหนือไปตามหาอีพ่อไง
อ้าวสิไปจะไหนล่ะลูกเงินมามีจักบาทเลย
แม่นแล้วเนาะอีแม่น่ะถ้าเนียบยักการยักงานน่ะเนิบเนิบบัดเฮ็ดแนวจุหนึ่งน่ะไวปันวอก
นี่อย่างละป่านวอก
ปีนี้ปีหยัง
ปีวอก
แปลว่าอะหยังอ่ะ
แปลว่าลิง อีหามึง
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็คิดถึงกันที่พาไปตามหา
กับพวกลูกคิดว่าอีพ่อรถซุกพาลูกไปตามหาอีพ่อ
ก็กำลังพามานี่แหละ
หิวกระเป๋ามากกูว่ามันแม่นหยัง
โอ้ยเป็นไหนเนาะคือมีซีซ่อนแต่เนาะเฮียนนี่เนาะ
บ่มีจังไหนมันถูกมันยาก
ถูก
ถูกยากก็บังลูกข่อยดูนะ
โอ้ย คือจะปีละคนนะลูกนี่เนาะ
ปีละลูก
บ่มีหยังสั่งแต่ลูก
อันเจ้าเด้พายกระเป๋ามาหยัง
อันน้ำหมาไอ้นุ่มรถซุกกันละ พออีปุ๊กลูกกันแม่บักซาลี่เวอร์น่ะ
โอ้สิมาหาผัว
แม่น
คือว่าป๋ากันแล้ว
ป๋ากันนั่นล่ะเอ้ยแต่ว่ามันไปบ่มุมดอกไปอยู่บ้านในเกตแปดมือท่อนละมีอาการไม่ปกติ
อุ้ยแบบใดอาการไม่ปกติ
ตีนสินเพิ่งเวิบเวิบ แสดงว่าคิดฮอดผัว
โอ้สิขึ้นมาหาผัว
แม่นไปบ่มุมดอก
เสียใจน้ำเด้อ
มันตายบ่
บ่ตายเดี๋ยวนี้อยู่วัด
อยู่วัด
บ่เอาเมียใหม่กะสิบวช
คือวางสั่น
เอาก็วางสั่นตัวเจ้าป่าแล้วเหรอแม่
ที่บวช
ตอนนี้น่ะมีเมสซี่เป็นตาฮักตาฮักมาบวชอยู่วัดน่ะกำลังวนกันอยู่ตัวแม่ป้า
มันเป็นมักเมสซี่
จ้าเพิ่นเป็นมักเมสซี่
เอามาสร้างเป็นแต่ฮะนี่ อันโอ อันมีคนมานำเด้อดอก
มีคนมานำ
เออปากกาดำ
แม่นบ่ละป้าเดียวเนี่ย
แม่นพี่มามาบุ้ย
ไอ้คือแห้งเส้นแต่ว่า
เต็มกระดาษเลยเนาะ
ยังอีกวันนี่
อยู่แต่เมียเขา
อันนั้นมันลูกยายแหลมตัว
ไม่ยังคือเป็ดตะมวนแต่สวดสวดอยู่แถวเดียวนี่
เอา ไผเรา อันยายแหลมเป็นผู้ใด
อันเซียวผัวโตนั่นแหละ
เซียวผัวคอย
เซียวบักซัก
คอยเป็นเซียวก็หมอซักดาตัวแม่เซียว
เอาผัวคอยกับมีเซียวอยู่สันบอก
แม่
ปาด คือบ่เคยเว่าให้คอยฟังจักเทือสันนะว่ามีเซียว
มันเรื่อง
บวชน้ำกันตั้งแต่น้อยๆคอยได้ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ทางไกลเพราะมีเงินมีทองเลยกลับมายามเซียว
โอ้คอยนี่ล่ะเป็นเมียไอ้ซัก
แม่เซียวตัวสันนี่
จ้า
อันนี้พอเซียว
แม่เซียวล่ะนี่คอยเป็นเซียวแม่ นางนี่
เอาบ่เซียวแม่เจ้า
โอ้ยขอกินยาตายซะถอดมีเซียวแม่คอยเป็นจังสี่
เป็นอย่างมันงามกว่าแม่มึง
อันนี้ลูกสาวข่อยได้พอเซียวเนี่ย
ฮะ
ลูกสาวสองคนน่ะลูกชายผู้หนึ่ง
โอ้มูเจ้าคือมันแท้
มัน
ผู้ใดก่อนนี่
อันนี้ลูกนี่ไพลินอันนั้นไพลัดอันนี้ดอกลัก
ปาดอันนี้พ่อเสี่ยวเด้อลูกเด้อ
พ่อเสี่ยวตัวลูก พ่อเซียว
เซียวอีพอบ่ อุ้ยไพลินเซียวอีพอตัว
ไพลิน สวัสดีพ่อเซียวนะลูก
สวัสดีค่ะเซียวค่ะสวัสดีจ้า
น่า ไพลัดมานี่
สวัสดีพ่อเซียวก่อน
สวัสดีพ่อเซียวเร็วๆสวัสดี
เลย
สวัสดีครับ
ครับ โอ้เสียงไม่ใหญ่นะครับ
โอ้เป็นไง ครับ
พ่อเซียวสวัสดีจ้า
หวัดดีให้คนละ500ลูก
ปาด
โอ้
วันดีซื้อๆได้ตั้ง500พุ่นนะแม่
ไปพูดละหาลอยพุติพ่อเซียว
ฟาด พอดี
โอ้มานำเศรษฐีตัวนี้ไหม
ได้เงินไปโรงเรียน
พ่อเซียวให้ข่อยน้ำบ่นี่
โอ้ยเจ้า2,000
ตี
โอ้ย
สวัสดีสนะ
นี่จะพูดอะไรเงิน
อันลูกละ
ฮะ
ว้าว เอาตังค์เอาสวัสดีครับ
อันนี้ก็ห้องน้ำปานลูกเจ้าของ
โอ้ยขอยกระตกใจน้ำเจ้าเนาะ
ไม่หยังเหรอฮะนี่
โอ้ย เอา เอาเขามาบาดนี้มันถึงหัวซักมัน
เอา ใส่ถุงลูกนี่ถุงนี่นี่กระเป๋าเอาใส่ลงไป
เนี่ย
โอ้ยเนาะ
ทึ่งเฮียทึ่งห้วยบาดนี้
จับเอา
ได้เงินเลยยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะผู้ใดก็ได้
ขึ้นไหนพ่อมันตัวบักนี่เห็นผู้สาวเจ้าหูบ่ไม่เองไหนอย่า ยกมือใส่เขา
แม่ ก็ฉันเดี๋ยวหนูพาน้องไปโรงเรียนก่อน
คักคัก
ไปมันสิสวยลูกไป
เด้อน้ำกดพวกหนูไปเด้อ
ไปโรงเรียนไป
ปุ่นทางไฟลาวลงสิตก
ไพรัดไปทั้งพุทธ
ไปทั้งที่ไป
ได้ผู้เท่าไหร่ก่อน
โอ้ยมึงก็จับเอาบักหน่อยไป
ไป
<laughs> โอ้ย
เอา
ไม่ยังบาทเนี่ย
เอา ย่ามหนึ่งจังย่ามหนึ่งบาท
อันไหนยังอันไหน
ไอ้อย่างเนี้ยมึงจะล่างหนึ่ง มึงที่ตายตีอีหาลงโค้งมึง ฮะ มึงไปยัง
เอา
มึงเก็บท้องที่ ฮะ เป็นยังลูก
อยากได้เงินขอเงินเลยแม่
กูละว่ามันเจ็บท้องหากินตีนมึงเอ้ย
โอ้ยเห็นน้องได้เงินอยากได้เงินพะนะ
อัน เห็นเขาได้ผู้ละ500ผู้ละ2,000แล้วมึงที่ตายสักที
เอา
<laughs>
ต้อนหนาแขกมึงดู ยายแหลม
เงียบเงียบเงียบ
โอ้ตาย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 
เอา
โอ้มึงเห็นแมงป่านนี้ เอา
ตาย
ตีลูกระบาดเนี่ย
มาซอยคอยเถอะ
อ๋อกูว่ามากเลยเอา
ตายแล้วบ้านนี่
พ่อ
พ่อแล้ว
นิสัยเห็นผู้เห็นคนมาเนี่ยขอเงิน
ห้าม เอา
พอ
ต่อหน้าต่อตาดิ
เอา
เงียบเงียบมึงที่เงียบบ่เงียบฮะ มึงที่เงียบบ่
พ่อ
นั่นแม่
เฮ้ย
เงียบบ่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
เอากันนะ ลูกหมา
โอ้ย
เห็นผู้เห็นคนมา
โอ้ย
ฮะ มึงจะตายที่
มีดพอให้200
ฮะ
ได้เท่าไรก็ลูก ฮะ
200
<laughs> แผนนี่เขาอยู่รอดลูกเอ้ย บ่ตายดอก
ปาด
หากินแบบนี้แล้ว
ยายแหลม
บ่ได้อ่ะ
ฮะ
เจ้าวางแผนตินี่
เอาพากันหากินแนวนี้เนาะ
บ่ได้อ่านไว้เว้ยฮะ
ไป
เอาละ 200ก็ไปหาหมอใหม่
เอา
อีแม่วักไว้วักไว้
เอา
เอาโอ้ย
อีแม่
เออ
นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ค่อยที่เรากินลูกชิ้นเอ็นเลย
เป็นอย่างที่มากินลูกชิ้น
หัวอีแม่มันคือลูกชิ้นเอ็นแล้วอ่ะ
เอาหัวเจ้าบ่นี่
โอ้ย โอ้ยก็เป็นหัวผู้อื่นจะเอามานำว่า
ปีหน้ามันสิย่างพอ2 เซนบ่ล่ะนี่
เอาแต่พาว่าไม่จากเส้นนี่ล่ะ มันก็ยังอยู่ได้เนาะ
จะสหากินแผนนี่หลายเจ้า
อุ้ยอันนี้มันลูกชิ้นเอ็นลูก
แม่หยังอ่ะ
อันนี้มันแจ่วสะเพรา
อันเดี๋ยวมันแก้วคอยก็จะบ่กินไว้ว่าจะได้500ได้200หนึ่งวี
ผู้ใหญ่ๆอย่างมาหัวรีบกระโดดกระเดีย
ไปตามหาอีพ่อมึง
ไปไปไปเขาสิบวชก่อนแล้ว
พ่อมึงไปเขานาคอยู่บุญ เอาอีนี่มันคือกองเฟี้ยงห้างแต่บ้าน <laughs> ตากับพ่อมีบ้าน
แหลมเอ้ย
ฮะ
ตามแม่มาลูก
เอาเป็นแม่กุลบาลเนี่ย
ตามแม่มา
จันใดคือเป็นจะอันล่ะลูก
เจ้าบ่หูจัก
อันนี้แม่แม่แม่อันนั้นลูก
ตามแม่มา
เอามันคือเบสัน
เจ้าบ่หูจักท่านบ่
ไปยัง
มันหลงหัวกันกับเจ้า
เออลูกเอิญแม่นี่มันเป็นน้ำหัว
เออเจ้าก็เป็นงั้นมันตัวเนาะ